มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น ทุติยจุลจอมเกล้าแก่คุณหญิงปราณีอุ่นพรม เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศเรื่อง พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายในชั้น ทุติยจุลจอมเกล้า โดยระบุว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายในชั้น ทุติยจุลจอมเกล้าแก่คุณหญิงปราณีอุ่นพรม ทางนี้ตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศณวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ สิบ ในรัชกาลปัจจุบัน ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ